안녕 กลับมาอีกครั้งกับคลิปมีสาระ เนื่องจากมีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะมากว่าเป็นสิวทำยังไงดี อยากให้แนะนำผลิตภัณฑ์รักษาสิว วันนี้เราก็เลยกลับมาตามคำเรียกร้อง ก่อนอื่นเรามารู้จักสิวกันก่อนว่าสิวมันเกิดจากอะไร สิวมันเกิดจากซากผิวที่ตายแล้ว รวมกับเชื้อโรคแล้วก็น้ำมันส่วนเกินอุดตันอยู่ในรูขุมขนของเรา บางครั้งมันก็จะเป็นแค่สิวอุดตัน แต่บางครั้งก็จะเป็นสิวอักเสบ และผลิตภัณฑ์ที่มดจะเอามาแชร์ในวันนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านขายยา ตัวแรกก็คือ BHA หรือ Salicylic Acid มันเป็นญาติห่างๆกับ AHA นอกเหนือจากที่มันสามารถผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วได้เหมือนกันเนี่ย BHA มันดีกว่าตรงที่มันสามารถลดการอุดตัน แล้วก็ลดการอักเสบของสิวได้ด้วย และตัวที่มดใช้อยู่ปกติก็จะเป็นของ Professor Skincare ตัวนี้มันจะเป็น 2% BHA เอาเนื้อให้ดูก่อนเนาะ เนื้อของมันจะเป็นเจลใสๆแบบนี้ พอมันแห้งมันก็จะก่อตัวเป็นฟิล์มบางๆ ที่มดชอบตัวนี้มดถือว่าตัวนี้เป็นสกินแคร์ไม่ใช่ยารักษาสิว เพราะนอกจากที่เขาจะมี BHA แล้วเนี่ยเขายังมี Azelaic Acid ซึ่งเดี๋ยวจะกลับมาพูดถึงอีกทีหนึ่งเนาะ นอกจากนี้ยังมีวิตามิน B3 สารสกัดจากชาเขียว แล้วก็สารสกัดอื่นๆ ซึ่งครอบคลุมกลไกการเกิดสิว แล้วก็ลดการระคายเคือง ตัวนี้เขาแนะนำให้ทาหลังมอยเจอไรเซอร์เพื่อประสิทธิภาพที่ดีแล้วก็ลดการระคายเคืองของผิวเนาะ ตัวที่ 2 ก็คือ Benzac หรือชื่อตัวยาของมันก็คือ benzoyl peroxide จุดเด่นของตัวนี้คือการฆ่าเชื้อสิวโดยไม่ทำให้เชื้อดื้อยา แล้วก็ทำให้พวกสิวอุดตันหลุดออกมาง่ายขึ้น วิธีใช้ก็คือผมบีบเนื้อให้ดูก่อนเนาะ มันจะเป็นเนื้อขาวๆแบบนี้ เราก็ทาไปทั่วหน้าเลยทิ้งไว้ 5-10 นาทีสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นใช้เนี่ยก็อาจจะใช้ 5 นาทีก่อนก็ได้เนาะ ใช้ 2.5% 5 นาที พอครบ 5 นาทีเราก็ไปล้างน้ำออกแล้วก็อาบน้ำตามปกติเลย ตัวที่ 3 กลุ่มนี้มดเห็นคนใช้เยอะมากก็คือกลุ่ม Clindamycin เนาะ Clinda M โทเมอิอะไรอย่างเงี้ย เป็นยี่ห้อที่เราเคยเห็น กลุ่มนี้มันจะเป็นยาปฏิชีวนะแบบทา เพราะฉะนั้นมันจะเน้นการฆ่าเชื้อสิว แล้วก็ลดการอักเสบของสิวทำให้พวกสิวอักเสบเนี่ยแห้งเร็วขึ้นเนาะ แต่ว่าการใช้ยาปฏิชีวนะกลุ่มนี้นานๆเนี่ยอาจจะทำให้เชื้อดื้อยาได้ เพราะฉะนั้นวิธีที่ถูกต้องก็คือการใช้ควบคู่ไปกับ BP หรือว่าไอตัว Benzac เนี่ยแหละ ตัวที่ 4 ก็คือ Skinoren หน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นแบบเก่าเนาะ ไม่รู้ว่าใครจะไปเจอแบบไหนเนาะ อันนี้แบบเก่า ส่วนอันเนี้ยจะเป็นเขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ละ สารประกอบสำคัญของมันก็คือ azelaic acid มันกลับมาแล้ว มันกลับมาแล้ว ไอ้เจ้า azelaic acid เนี่ย มันจะช่วยลดเชื้อสิว แล้วก็ลดการอุดตันของสิว และอีกหนึ่งสรรพคุณที่แถมมาก็คือมันจะช่วยลดการสร้างเม็ดสีเมลานินทำให้เราขาว <laughs> ชอบ เพราะฉะนั้นบางคนเขาจะเอาตัวเนี้ยมารักษาฝ้าด้วย เอาเนื้อให้ดูก่อน ปกติมดก็จะทาก่อนมอยเจอไรเซอร์ ทาตัวนี้แล้วก็ตามมอยเจอไรเซอร์แล้วค่อยนอนเนาะ ตอนทาอาจจะรู้สึกยุบยิบผิวนิดหน่อยเนาะ กลุ่มสุดท้ายก็ได้แก่อนุพันธ์วิตามิน A มันจะมีอยู่ 2 ตัวก็คือ Retin A ตัวนี้ทุกคนน่าจะเคยได้ยิน ตัวนี้เป็นอนุพันธ์วิตามิน A ตัวแรกๆเลย หน้าที่ของมันเนี่ยมันจะช่วยละลายพวกสิวอุดตันได้ดีเนาะ แต่ว่าผลข้างเคียงของมันเนี่ยค่อนข้างรุนแรงเลย มันจะทำให้หน้าแห้ง พวกเนื้อเยื่อบางๆเช่นข้างจมูกเนี่ยจะแสบจะแดงแล้วก็จะลอกเนาะ และนอกจากนั้นช่วงแรกๆที่ใช้เนี่ยสิวอาจจะเห่อะนิดนึงเพราะว่ามันจะขุดสิวเก่าๆทุกเม็ดขึ้นมาหมดเลยจ้า มีตรงไหนมันเอาออกมาหมด เพราะฉะนั้นใครอยากทดลองใช้ต้องทำใจ และตัวที่ 2 ก็คือ Differin อันนี้มันเป็นอนุพันธ์วิตามิน A รุ่นหลังๆ ถูกพัฒนามาจาก Retin A เนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้อาจจะใกล้เคียงกัน แต่ว่า side effect หรือว่าผลข้างเคียงเนี่ยจะน้อยกว่า แต่มันก็ยังระคายเคืองอยู่ดีเนาะ แต่ว่าโดยส่วนตัวมดก็ค่อนข้างชอบพวกกลุ่มอนุพันธ์วิตามิน A เนาะ เพราะว่ามันช่วยในด้าน aging ได้ดี ช่วยกระตุ้นคอลลาเจน ลดเลือนจุดด่างดำ แล้วก็ทำให้พวกริ้วรอยจางๆเนี่ยดีขึ้นด้วย อันนี้เป็นเนื้อของ Retin A เนาะ มันจะเป็นครีมขาวๆแบบเนี้ย วิธีใช้ก็ใช้แค่เม็ดหนึ่งถั่วเขียว แล้วก็ทาทั่วหน้าเนาะ พวกกลุ่มวิตามิน A เนี่ยมันจะเสื่อมสภาพง่ายเวลาโดนแสงแดด เพราะฉะนั้นเขาแนะนำให้ทาตอนกลางคืนเนาะ แล้วก็ตอนกลางวันเนี่ยต้องทากันแดดดีๆด้วย เพราะว่ามันจะทำให้หน้าของเราไวต่อแสง ส่วนตัว Differin เนี่ยมันจะเป็น เนื้อเจลเจลใสๆแบบนี้ โอเค ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจอยากใช้ตัวไหนเนี่ยก็ไปทดลองปรึกษาเภสัชกรก่อนก็ได้ เพราะว่ามันต้องจ่ายโดยแพทย์หรือว่าเภสัชกรอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดแล้วก็ชื่อยาไว้ข้างล่างอีกทีละกันสำหรับใครที่จดไม่ทันเนาะ วันนี้มันก็ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ บาย